ผักแซว บ้านแม่นี่ก็มีผักแซวนะนี่ แม่นี่จะเอาไปแก๋งใส่ผักหละผักแซว ฝนตกเจ้านี่ นึกถึงบรรยากาศอันนี้ก็ ช่วงเมษานะ มันจะมีพายุฝนบ้านเฮาเนาะ แล้วก็เมื่อเจ๊ามาเฮาก็มาเก็บผักแซวไปแก๋งเอี้ยเนาะ กับผักหละผักแคเอี้ยเจ้า เนี่ย แม่นี่ปลูกไว้งามขนาด คือคนเหนือแต๊ๆ เปิ้นก็จะฮู้จักนะ เนี่ย เป๋นเครือ แม่นี่จะเอาไปแก๋งใส่ผักหละ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
จัดอาหารเหลาขึ้นโต๊ะเจ้าวันนี้ แต่ว่ากิ๋นคนเดียวนะ ถ้าใผมามักก็มากิ๋นกับแม่นี่เด้อเจ้า ใส่ป๋าแห้งตั๋วน้อยตวย บ้านเฮานี่ตึงเหมาะขนาด ปิดเตาได้เลยนะคะ หอมอุยอุยเจ้า มากิ๋นผักหละกับแม่นี่ ปิดเตาแล้วค่ะ สุกแล้ว อาหารตี้ใส่ตู้เย็น แม่นี่ซื้อถุงแบบนี้มานะเจ้า นี่ค่ะ ซื้อมาคลุมอาหารนะคะ แล้วก็เวลาเก็บใส่ตู้เย็นน่ะ มันจะบ่มีกลิ่น มันจะ มันจะปลอดภัยสำหรับน้องนนท์ เพราะว่าเวลาน้องนนท์เข้าเก็บของในตู้เย็นอ่ะ มันจะแบบ ไม่อยากจะเล่าให้ฟัง มันแบบขวาอย่างเงี้ยหาเลย เนี่ยแม่นี่ก็จะมาปิดข้าวตัวเอง คือดีค่ะเนี่ย เอามาวางข้าว ใส่ข้าวอย่างนี้ไว้นะคะ นี่ ข้าวมันจะอุ่นทั้งวันเลยนะคะ นี่ ใส่ไว้แบบนี้ 3 ถุง 3 ถุง 100 แม่นี่ซื้อมา 3 ถุง มันจะแขวนอยู่ตรงนี้เลยนี่ 3 ถุง อันนี้ใช้ไปแล้วถุงหนึ่ง อีกถุงหนึ่งเก็บไว้ในตู้นะคะ อันนี้ก็เพิ่งเบิกออกมาใช้นะคะ ใช้ดีมากค่ะ ใช้ดีมาก